สวัสดีครับท่านผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์เอจะมาอธิบายนะครับ ในส่วนของวิธีการคำนวณเปอร์เซ็นต์ volume by volume ของแอลกอฮอล์นะครับ ซึ่งในท้องตลาดนะครับแอลกอฮอล์ที่เราใช้จะมีความเข้มข้น แล้วแต่ซัพพลายเออร์นะครับที่เป็นผู้ผลิตนะครับ เช่นความเข้มข้นที่ 95% 96.5% หรือบางที่ก็อาจจะเป็นความเข้มข้นที่ 100% นะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมานะครับยกตัวอย่างการคำนวณนะครับกรณีที่เราใช้ตัวแอลกอฮอล์นะครับที่ความเข้มข้นที่ 95% นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับสารที่ทางอย.อนุมัติให้ใช้นะครับในการทำแอลกอฮอล์เจลหรือแอลกอฮอล์สเปรย์นะครับก็จะมีสารเคมีอยู่ 3 ตัวหลักๆ 1 ก็คือตัวเอทิลแอลกอฮอล์นะครับ2ก็คือตัว IPA หรือไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์นะครับส่วน 3 ก็คือ N-โพรพิลแอลกอฮอล์นะครับมี 3 ตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้ง pharma grade นะครับ cosmetic grade หรือจะเป็นในส่วนของ food grade ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับ สมมุติว่าแอลกอฮอล์ solution ที่เราซื้อมานะครับมีความเข้มข้นที่ 95% มันหมายความว่าอย่างไรนะครับว่าถ้าแอลกอฮอล์ solution 100 ml นะครับมันจะมีตัวเนื้อแอลกอฮอล์อยู่ที่ 95 ml นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวข้องมั่งนะครับเวลาที่เราจะคำนวณนะครับสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือ density นะครับ density สามารถคำนวณได้อย่างไรบ้างนะครับชั่งวัดนะครับได้เองเลยนะครับโดยสามารถนะครับใส่ปริมาตรนะครับของแอลกอฮอล์นะครับ1 ml ในกระบอกตวงนะครับแล้วก็ชั่งดูว่าน้ำหนักของเขานะครับได้ที่กี่กรัมนะครับเรามาดูสมมุติตัวอย่างให้ดูนะครับว่าวันนี้ถ้าเราจะทำเป็นสูตรแอลกอฮอล์สเปรย์นะครับแอลกอฮอล์สเปรย์เนี่ยในสูตรประกอบไปด้วยนะครับสารหลักๆเลย4รายการนะครับก็คือ 1 ตัวแอลกอฮอล์นะครับ 95% นะครับ2ก็คือน้ำ DI นะครับ3ก็คือกลีเซอรีนนะครับ4ก็คือสารสกัดที่เป็นกลุ่มบำรุงเช่น aloe vera extract แบบนี้นะครับ ในสูตรนะครับเราจะใช้ตัวแอลกอฮอล์นะครับหนัก 65.00 กรัมนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของเป็นน้ำ DI นะครับ 32.80 กรัมนะครับแล้วก็ใช้กลีเซอรีนนะครับที่ 2 กรัมนะครับแล้วก็ใช้ aloe vera extract ที่ 0.2 กรัมนะครับทีนี้เทคนิคในการคำนวณก็คือเราจะทราบได้ยังไงนะครับว่าถ้าเราคำนวณเป็นกรัมนะครับปริมาตรในสูตรมันจะได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับสมมุติว่า density หรือความหนาแน่นของแอลกอฮอล์อยู่ที่ 0.8084 กรัมต่อ ml นะครับนั่นหมายความว่านะครับ แอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์เนื้อแอลกอฮอล์จริงๆนะครับ 0.8084 กรัมนะครับจะอยู่ในนะครับปริมาตรของตัว solution แอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์ solution นะครับที่ 1 ml นะครับดังนั้นถ้าในสูตรเราใช้ 65 กรัมนะครับเราก็จะสามารถคำนวณเทียบบัญญัติไตรยางศ์ออกมาได้ว่าปริมาตรที่เราจะต้องปริมาตรในสูตรเนี่ยครับมันจะเทียบเท่าก็คือ 80.4057 มิลลิลิตรนั่นเองนะครับส่วนตัวน้ำ DI นะครับน้ำ DI 32.80 อันนี้ความหนาแน่นมันอยู่ที่ 1.0000 นะครับดังนั้นนะครับปริมาตรที่เรานะครับ ใช้ก็จะอยู่ที่ 32.8000 นะครับส่วนกลีเซอรีนนะครับกลีเซอรีนก็คือตรงนี้นะครับเราใช้ในสูตร 2 กรัม ปริมาตรของเขาเวลาคำนวณเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับจะอยู่ที่ 1.5900 กรัมนะครับส่วน Aloe Vera Extract นะครับอันนี้มันเป็น solution มาเนาะความหนาแน่นมันอยู่ที่ 1 กรัมนะครับต่อ ml ดังนั้นนะครับปริมาตรของเขาก็คือ 0.2000 นะครับ ml นะครับทีนี้เรามาดูน้ำหนักรวม ถ้าเป็นน้ำหนักรวมที่หน่วยเป็นกรัมนะครับในสูตรเราจะคำนวณได้ก็คือ 100.00 กรัมเนาะ แต่ถ้าเป็นปริมาตรนะครับมันก็คือเราจะได้ปริมาตรรวมเท่ากับ 114.1913 ml นะครับทีนี้เรามาดูว่าในปริมาตรรวมทั้งหมดเนี่ยครับมันมีแอลกอฮอล์อยู่ในสูตรของเราก็คือ 80.4057 ml ถูกไหมครับดังนั้นถ้าเราจะคำนวณย้อนกลับมาเป็น 100 ml หรือ 100% นั่นเองนะครับดังนั้นเราก็จะสามารถเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้เช่นเดียวกันนะครับโดยเอา 100 นะครับ ml คูณกับ 80.4057 ml นะครับแล้วหารด้วย 114.1913 ml นะครับเราก็จะได้ปริมาตรของแอลกอฮอล์ทั้งหมดนะครับเป็น 70.43 นะครับ ml หรือเป็น 70.43% volume by volume นั่นเองนะครับนี่คือวิธีการคำนวณที่ถูกต้องนะครับส่วนถ้าเราเพิ่ม TA หรือ Carbopol 940 หรือสาร thickener ตัวอื่นๆนะครับในกรณีที่เราทำเป็นลักษณะของเนื้อเจลก็สามารถคำนวณนะครับเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ตัว Carbopol เนี่ยมันเป็นลักษณะของเป็นผงนะครับเป็นของแข็งเราไม่ต้องเอามาคำนวณในส่วนของ density ก็ได้นะครับมันจะมีปริมาตร เพิ่มขึ้นอีกนิดเดียวนะครับแทบจะไม่มีส่วนเลยให้เราคำนวณหลักก็คือคำนวณตัวแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับสำหรับสูตรนี้ก็อาจารย์เอ๋คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการนะครับที่จะ คำนวณนะครับปริมาตรของแอลกอฮอล์ให้ถูกต้องนะครับเพราะมันมีส่วนในเรื่องของประสิทธิภาพของตัวแอลกอฮอล์เจลหรือตัวแอลกอฮอล์สเปรย์นะครับที่มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อที่เป็นกลุ่มเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อราหรือเชื้อประเภทอื่นๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วปริมาตรที่ทางอย.กำหนดนะครับมันอยู่ที่ 70% volume by volume นะครับอันนี้คือกฎหมายกำหนดนะครับแต่จริงๆแล้วสำหรับใครที่ใช้ปริมาตรของแอลกอฮอล์หรือความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ที่สูงมากจนเกินไปเช่นมากกว่า 90% อย่างเงี้ยนะครับโอกาสที่ตัวแอลกอฮอล์มันจะระเหยค่อนข้างเร็วนะครับทำให้ประสิทธิภาพของการฆ่าเชื้อมันลดลงแต่ถ้าใครใช้ปริมาตรของแอลกอฮอล์ที่ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับซึ่งตอนนี้เรากำหนด 70% volume by volume ใช่ไหมครับสมมุติเราใช้ 69 นะครับลงไปนะครับ 69% ลงไป ประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อนะครับของผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์สเปรย์หรือแอลกอฮอล์เจลของเราก็จะลดลงเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นในส่วนของการคำนวณอย่างถูกต้องก็อาจารย์ขออนุญาตแนะนำวิธีตามนี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยก็สอบถามมาหน้าเพจได้นะครับผม วันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ